สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เจอผมอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเช้าในวันศุกร์แบบนี้นะครับ กับงานลูกค้านะครับของพระสมศักดิ์นะครับ เป็น TRROT Pro นะครับ หางเพลา นะครับ หางเพลา เปลี่ยนจากกล่อง G Pro เป็นกล่อง K Bar แล้วนะครับ แล้วก็ชุดไฟก็เหมือนเดิมนะครับ speed เนี่ย speed อยู่ในนี้นะครับ มันอยู่ในนี้มันมันจะอบๆหน่อยนะ มันผมว่ามันน่าจะเป็นที่ สี่สิบ แอมป์ผมไม่ได้แกะดูนะ มอเตอร์ก็ เป็นอะไรนะครับ สามพันห้าร้อย เค วี ไอ้ สามพันสี่ร้อย เค วี นะครับ อันนี้ กันหางก็เป็นของ ดี เอส ห้าสองศูนย์ ตัวเก่าแล้วนะครับ ของอะไร แต่ยกพีทเนี่ย เป็นของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ๋อ เอ็ม เค เอส นะครับ ยกพีทเป็นของ เอ็ม เค เอส ก็เซตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบินเป็น hop เดินทาง ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับลำนี้นะครับ ผมใช้แบตเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวจะใส่ canopy แล้วก็ใช้ วิทยุเป็น Radio Link นะครับ ตัวนี้นะครับ มาบินให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ส่งงานด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมตั้งโฮนนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ปัดโฮนออกไปก่อนนะครับ เปิดวิทยุนะครับ เสร็จแล้วก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ เพื่อตัดโฮน เสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รอสักพักให้มันเซ็ตตัวนะครับ อ่า เซ็ตตัวมันก็จะ มันก็จะ swap plate มันก็จะจึกๆนิดนึงนะครับ บินส่งงานนะครับ เวลาเร่งคันเร่งขึ้นมาก็เร่งขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องมาเร่งปื๊ดหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้หางมันปัดนะครับ นิ่งใช้ได้เลยนะฮะ speed เป็น สี่สิบห้า แอมป์ก็ มันก็จะร้อนๆนิดๆนะฮะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่ ก็อย่าบินต่อเนื่องนะครับ บินประมาณสักสองนาทีกว่าๆแล้วก็ลงจอดพอนะครับ ผมตั้งรอบไว้ที่ หกสิบห้า นะครับ ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ กำลังพอดีพอดีนะครับ นิ่งเลยนะครับ บินเดินทางนะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ ก็ลงจอดได้นะครับ พอแล้วแค่นี้นะครับ ก็จบๆกันไปนะครับกับ TRROT Pro นะครับ ลำนี้ เวลาที่บินเสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาปิดวิทยุนะครับ ครับก็บินส่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ TRROT Pro ลำนี้หางชุดหางเพลานะครับ เปลี่ยนเป็นกล่อง K-bar เหลืองนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Speed Control เนี่ยก็คือ ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งถ้ามีงบประมาณก็เปลี่ยนก็ดีนะ เพราะว่า speed มัน ค่อนข้างจะร้อนนะครับ เปลี่ยนเป็น หกสิบ แอมป์ Skywalker ก็ได้นะครับ ตัวละแปดเก้าร้อย ก็จะทำให้ อ่า พละกำลังในการ อ่า จ่าย จ่ายไฟมาที่มอเตอร์เนี่ย จะทำให้มันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ก็โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อย ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ